เด็กหญิง นิยาย
ภรรยาเจ้าชะตา บทที่สิบห้า นี่หลันเช่อ นกที่ข้าเลี้ยงเอาไว้ กวนหยูถิงยิ้มกว้าง เจ้านกนี่น่ารัก มันจ้องมองมาราวกับอยากรู้อยากเห็น สีสวยนะเจ้าคะ นางชม คุยกันเรื่องนกครู่หนึ่งก็เข้าเรื่องปักผ้า สาวใช้ที่ไปครัวกลางเรือนใหญ่กลับมาพร้อมขนมหลายจาน นางรู้ดี หากเป็นปกติจะไม่ได้เช่นนี้ แม้เจียดมาสักชิ้นยังยาก แต่ครั้งนี้สหายเจ้านายคงไม่ธรรมดา ทางเรือนใหญ่จึงใจกว้างมอบมาให้หลายชนิด พวกนางสนทนาเรื่องลายผ้า คนมาขอเรียนเตรียมของเอาไว้แล้ว ทั้งยังมีผ้าที่นางเคยปักเลียนแบบผ้าปักจากร้านสกุลฉู แต่ค่อนข้างเละเทะด้วยรอยตะเข็บรอยประไม่สม่ำเสมอ ภาพนกออกมากลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ทั้งบิดเบี้ยวราวกับสัตว์พิการ ส่วนดอกไม้พอมองออก แต่กลีบไม่เท่ากันสักกลีบ ซ้อนสลับมั่วไปหมด เช่นนั้นก็เริ่มจากพื้นฐาน หวังลี่ถิงเห็นผลงานแล้วทอดถอนใจ เริ่มกันตั้งแต่ฝึกฝีเข็มให้สม่ำเสมอ หลันเซ่อเกาะขอบหน้าต่าง ยินดีที่ภรรยามีสหาย มองจากจานขนมก็รู้ว่าค่อนข้างพึ่งพาได้ เพราะจงเหมยจีเกรงใจไม่ใช่น้อย สองนางอิงแอบแนบชิด กระซิบกระซาบ เพราะต้องคอยบอกคอยสอนลงฝีเข็ม หลายครั้งหวังลี่ถิงจับมือช่วยลูกศิษย์กะระยะ หน้าแทบจะแนบหน้า เนื้อแทบแนบประหนึ่งจะกลืนเป็นคนเดียวกันทว่าเพราะเป็นสตรีทั้งคู่จึงไม่ได้นึกตังหงิดใจ เริ่มปักจนฝีมือสม่ำเสมอระดับหนึ่ง กวนหยูถิงก็ดีใจ กอดอาจารย์เสียแน่น คิดแล้วว่าเรียนกับท่านต้องดี ถ้าเช่นนั้นก็ตั้งใจเรียน นางย่อมยินดีที่มีเพื่อนสนทนา แม้ฉูเฟิงเจ้าแวะมาบ้างก็ยังเป็นบุรุษ สนทนาชั่วครู่ก็จากไป แต่นี่เป็นสตรีเช่นกัน จึงสนิทชิดใกล้ได้ เมื่อวางใจได้ว่าสามารถเรียนรู้เองได้ นางก็กลับไปนั่งเอาผ้าที่ปักค้างไว้มาปักต่อ พอถูกถามก็หันมาบอกคราหนึ่ง กู่จิ้นอันเห็นภาพนี้ครั้งแรก ไม่คิดอะไร แต่นานไปชักเริ่มรู้สึก ต่อให้เป็นสตรีเช่นกันก็ไม่ใช่ ใกล้ชิดกันเกินไปหรือ หากสนิทสนมกันเช่นนี้ ต่อไปหลันเซอร์ที่นางเคยชมว่าเป็นสหายตัวสำคัญ ก็จะถูกลดความสำคัญลงใช่หรือไม่ เพราะมีสหายใหม่ที่พูดจาตอบโต้กันได้รู้เรื่องมากกว่าคุยกับนก ความรู้สึกเหมือนถูกแย่งของทำให้เจ้านกหงุดหงิด เย็นย่ำแล้ว กู่จิ้นหงเพิ่งกลับมา เขาออกไปวังหลวงแต่เช้า แต่กว่าจะกลับก็เย็น ไม่ใช่ว่างานยุ่ง ทว่าเป็นเพราะวงสังคมของเขาต่างหาก ที่มักมีทั้งนัดทั้งธุระมากมาย ให้ไปสนทนากันตามร้านน้ำชา และร้านสุราบ่อยครั้ง หากบางคราวที่เขากลับดึกหน่อย ก็เพราะธุระเลยจากร้านสุราไปจบที่หอชมบุปผา ร่างกายมักเต็มไปด้วยกลิ่นหอมรวยรินของน้ำอบดอกไม้และกลิ่นสุราคละเคล้า วันนี้มีแต่กลิ่นสุรา เพราะธุระไปไม่ถึงหอชมบุปผา ซ่งไปหลานรอสามีกลับมา พอเขาเดินเข้าเรือน ก็สั่งสาวใช้ช่วยปรนนิบัติให้อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วจึงนำอาหารขึ้นตั้งโต๊ะ เมื่ออาบน้ำกลิ่นสุราก็จางไปพร้อมกับความเมา มีแต่มึนศีรษะเล็กน้อยเท่านั้น นางไม่ชอบให้เขาไปหอชมบุปผา แต่ทำอะไรไม่ได้ เพียงนางไม่มีบุตรและเขาไม่รับภรรยาน้อย ก็เป็นเรื่องที่ปิดปากนางได้สนิท ขืนเขาไม่ไประบายในหอชมบุปผา แต่เลือกรับภรรยาใหม่ นางคงอกแตกตาย วันนี้ผ่านไปแถวร้านผ้าสกุลฉู คนเยอะเชียว เขาเปรยให้ภรรยาฟัง เพราะการเงินที่ใช้จ่ายไปทำธุระของเขาทุกวันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เบี้ยหวัดรายปีจะมีพอ ต้องอาศัยทั้งเงินส่วนกลาง และเงินจากภรรยา กู่จิ้นหงจึงให้ความสนใจแก่การเงินของภรรยาเช่นกัน ตราบใดที่ร้านสกุลซ่งในมือภรรยายังไปได้ดี ก็หมายความว่าเขายังจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ สกุลฉูเป็นคู่แข่งคนสำคัญ และเป็นสหายของเจ้าน้องชายที่เขาชังนำหน้า จึงได้รับการใส่ใจเป็นพิเศษ ซ่งไปหลานพอทราบเรื่อง ช่วงนี้มีข่าวลือเรื่องผ้าปักที่ส่งขายร้านสกุลฉู ใครครอบครองจะมีโชค เขาก็เลยแห่กันไปเจ้าค่ะ คนฟังเย้ยหยัน เชื่ออะไรกับโชคร่าง ก็แค่ผ้าปักธรรมดา ที่เจ้าเด็กสกุลฉูเติมแต่งเรื่องราวกันเอาเอง ข้าเองก็คิดว่าไร้สาระ แต่เรื่องมันไปไกลขึ้นทุกที่ จากแค่ผ้าปักก็กลายเป็นผ้าทั้งร้านสกุลฉูขายดี นางเองก็กำลังคิดเรื่องนี้ ส่วนแบ่งในตลาดถูกแย่งชิง จนรายได้ร้านผ้าสกุลซ่งตกลงไปหลายส่วน อย่างไรก็ต้องหาทางกอบกู้คืนมาให้จงได้ ถ้าร้านผ้าสกุลฉูขายดีเพราะเรื่องเล่า เจ้าไม่ทำอย่างเขาบ้าง กู่จิ้นหงเสนอภรรยา ขณะที่วางตะเกียบ ภรรยาก็ยื่นผ้าให้เขาเช็ดปาก และตามด้วยยื่นถ้วยน้ำชาอุ่นให้เขาเป็นลำดับอย่างรู้งาน ข้าจะจัดการเจ้าค่ะ นางรับคำ เพราะคิดเรื่องนี้เอาไว้แล้ว ก่อนจะนึกเรื่องหนึ่งได้ วันนี้บุตรสาวเสนาบดีกวนมาพบหวังลี่ถิง เรียกนางว่าอาจารย์ เพราะจะมาเรียนปักผ้า ข้าไม่ค่อยชอบใจ กับฉูเฟิงเจ่าก็น่าปวดหัวพอแล้ว นี่เป็นถึงบุตรสาวเสนาบดีผู้ใหญ่ เกรงว่า สามีได้ยินก็หัวเราะ เกรงอะไร เกรงอำนาจกวนเฉินหรือ จะกลัวทำไม กวนเฉินให้สูงส่งอย่างไรก็เป็นแค่ขุนนาง เจ้านายของข้าย่อมเหนือกว่าเขา กู่จิ้นหงคำรามอย่างลำพอง นายของเขาจะคุ้มครองเขา ต่อให้กู่จิ้นอันมีคนหนุนหลังอีกสักกี่คน ก็ไม่อาจเทียบเทียมได้ มิฉะนั้นเขาจะกล้าสั่งฆ่ามันหรือ เมืองหลวงแคว้นฉีนั้นขึ้นชื่อเรื่องการค้าขาย เพราะมีร้านค้าอยู่จำนวนมาก จากหัวมุมถนนหนึ่งมีร้านผ้า ถัดออกไปอีกหัวมุมถนนหนึ่งก็มีร้านผ้าคล้ายกันอีก ภายในตลาดอาจมีร้านผ้าน้อยใหญ่มากกว่าสิบแห่ง การค้าขายก็แบ่งระดับผู้ซื้อกันไป บางร้านมีผ้าราคาถูกหน่อย ก็ขายให้คนรายได้น้อย บางร้านมีผ้าหายากราคาแพงมากมาย ก็ขายให้ขุนนาง หรือบางทีก็นำถวายให้เชื้อพระวงศ์ทรงเลือกถึงภายในวังหลวงหรือตำหนัก ร้านผ้าประเภทนี้มีน้อย ที่แข่งขันกันอย่างชัดเจน ก็คือร้านผ้าสกุลฉู ที่เพิ่งก่อตั้งมาไม่กี่ปี อาศัยฝีมือว่าสามารถหาผ้าจากหลายพื้นที่มาขายได้ อีกแห่งจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากร้านผ้าสกุลซ่งที่เปิดมานาน แม้เจ้าของจะไม่ใช่ขุนนางระดับสูง แต่กล่าวกันว่าเป็นหนึ่งในขุนนางที่ร่ำรวยที่สุด ก่อนหน้านี้ก็แข่งขันกันมาโดยตลอด ร้านสกุลฉูจะชูโรงด้วยผ้าแปลกๆ ที่ขุนนางจะต้องสรรหามาครอบครอง เพราะเป็นของหายาก แต่ในเวลานี้ร้านสกุลฉูมีตัวชูโรงใหม่ที่เพิ่งมีมาได้ไม่นาน เพียงชั่วเวลาสักสามเดือนที่ผ่านมา มีผ้าปักลายงดงามมาขาย แม้ว่าจะงดงามก็ไม่ได้แตกต่างจากผ้าปักลายของช่างฝีมือเอกมากนัก ถึงจะมีเรื่องเล่าชวนน่าสงสารของผู้ปัก ก็เพียงให้คนช่วยซื้อสักครั้งสองครั้งเท่านั้น ด้วยราคาที่แพงมากกว่าปกติ ทว่าท้ายที่สุดสิ่งที่แตกต่างก็คือผลลัพธ์ของการครอบครอง อันเป็นเรื่องเหนือความคาดหมาย ความโชคดีที่ใครหลายคนได้ประสบ คนอยากรู้ก็ลองซื้อมาบ้าง แล้วก็ประสบโชคดีอย่างที่กล่าวมาจริง เพียงแต่จะมากน้อย และพบในลักษณะที่แตกต่างกัน บางคนว่าเป็นเพราะเรื่องที่คิดกันเอาเอง แค่บังเอิญมีโชคดี ก็โยงว่าโชคนั้นมาพร้อมกับผ้าปัก แต่คนเราบางครั้งก็คล้ายจมน้ำ อะไรที่คว้าได้ก็คว้าเอาไว้ก่อน อย่างน้อยที่สุดก็กลายเป็นเครื่องช่วยให้สบายใจ กระนั้นทุกคนที่ได้ครอบครองก็ล้วนพบเรื่องดีทั้งสิ้น ผ้าปักร้านสกุลฉูจึงกลายเป็นที่ต้องการ ถึงขั้นต้องแย่งชิงกัน ผ้าของร้านสกุลฉูก็ได้รับความนิยมตามไปด้วย ร้านสกุลซ่งคงทนไม่ได้ จึงควานหาช่างปักมาเช่นเดียวกัน เรื่องเล่าเรื่องใหม่ก็เกิดขึ้น กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงไปทั่วเมือง เรื่องเล่านี้มีทั้งส่วนที่คล้ายและแตกต่างออกไป ครั้งนี้ไม่ได้พึ่งพาความน่าสงสาร แต่กล่าวถึงสตรีงามที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ กล่าวกันว่านางปักผ้าอย่างช่างปักผ้าฝีมืออาชีพได้ ตั้งแต่อายุไม่ครบสิบปี พออายุสิบห้าปี บิดามารดาจะให้แต่งงาน นางไม่ต้องการ จึงหนีไปอยู่วัดภายใต้การคุ้มครองของแม่ชี บิดามารดาไม่กล้าขัดกุศลบุญก็ยอม นางจึงใช้ชีวิตปักผ้าถวายพระพุทธศาสนา กล่าวกันว่าพระพุทธองค์ทรงประทานพรให้แก่ผ้าทุกผืนที่นางปัก ผ้าปักของนางจึงเต็มไปด้วยพรจากพระพุทธองค์ เรื่องเล่านี้ค่อนข้างสนุกและตื่นเต้นกว่าชีวิตของสตรีที่น่าสงสาร อีกทั้งผ้าที่มีพรของพระพุทธองค์ย่อมส่งผลในทางที่ดีมากกว่า ทั้งยังมีคนเล่าลือกันว่าเมื่อได้ครอบครองก็พบโชคดี ไม่ว่าจะเป็นการพบเงินที่ตกระหว่างทาง หรือมีคนนำของที่ต้องการมาวางไว้หน้าบ้าน ลูกค้าร้านสกุลฉูก็แห่ไปที่ร้านนั้นกันเสียมาก ฉูเฟิงเจ้ารับรู้เรื่องเล่านี้มาเช่นกัน เขามองรายได้ของเดือนนี้ด้วยความรู้สึกไม่ค่อยพอใจ แม้ผ้าจะยังขายได้แต่ก็น้อยลง เขารู้ดีว่านี่เป็นกลยุทธ์ของร้านสกุลซ่ง แต่สุดจะรู้ว่าฝ่ายนั้นสรรหาคนปักผ้าที่มอบโชคดีเช่นนี้มาได้อย่างไร เรื่องนี้อย่างไรก็ต้องรายงานให้เจ้าของผ้าทราบ จึงให้รถม้าไปส่งที่จวนหอ เขาไปมาหลายครั้ง จนพักหลังคนภายในจวนต่างก็รู้กันดี แม้จะมีข่าวลือภายในจวนออกมาบ้าง แต่ก็ถูกปรามเอาไว้ ถึงอย่างไรทุกครั้งที่พบ ประตูห้องไม่เคยถูกงับปิด เมื่อพวกเขาสนทนากัน ล้วนมีคนนอกมองอยู่เสมอ แม้ไม่ได้ยินว่าสนทนาเรื่องอะไร แต่ก็เห็นว่าไม่ได้มีความใกล้ชิดกันเกินควร ฉูเฟิงเจ้าไม่ได้มาเยือนที่นี่หลายวันแล้ว การมาเยือนครั้งนี้ก็คิดว่าคงเป็นไปอย่างปกติ แต่กลับพบความไม่ปกติคอยอยู่ในห้องพัก เมื่อแจ้งพ่อบ้านว่ามาขอพบ ฝ่ายนั้นกล่าวว่าฮูหยินน้อยมีแขก แต่เขาจะไปเรียนให้ ฉูเฟิงเจ้าพอรู้ว่าคนมาเยี่ยมกู่จิ้นอันน้อยลงทุกวัน ช่วงหลังนอกจากเขาแล้วก็แทบไม่มีคนมา เพราะความหวังว่าฝ่ายนั้นจะตื่นกลายเป็นเรื่องเพ้อฝัน อำนาจในมือก็ใกล้จะหลุดหาย ข่าวว่าทุกวันนี้ขุนนางนำเรื่องทูลถวาย ขอให้ถอนทั้งตำแหน่งและเบี้ยหวัดอยู่ทุกวัน แต่หวงตี้มีรับสั่งเพียงให้รอ ก็คงรอกันจนกว่ากู่จิ้นอันจะตายเมื่อใด ยังมีรับสั่งเฉพาะกับเสนาบดีกรมคลังที่ลือกันว่า รออีกสักปี ก็จ่ายเบี้ยหวัดรายปีไม่ใช่หรือ จ่ายให้เขาอีกครั้งก็คง ไม่ต้องจ่ายอีก กู่จิ้นอันเคยเป็นคนโปรด ตำแหน่งหน้าที่ก้าวหน้ารวดเร็ว อายุ ยี่สิบสาม ก็กลายเป็นรองแม่ทัพ เพียงแต่ความที่เป็นคนโปรดนั้นไม่แน่นอน ท้ายที่สุดก็ต้องสิ้นความโปรดปราน ทว่าคงยังพอจะมีพระเมตตา เพราะความดีเก่าอย่างหนึ่ง และเกรงใจท่านโหผู้เป็นบิดาอีกส่วนหนึ่ง เช่นนั้นจึงหายหน้ากันไปมาก หากวันนี้มีคนมาเขาก็เกิดสนใจ เมื่อจะเข้าไปก็พบว่าหวังลี่ถิงออกมารอรับ ใบหน้านั้นยังมีรอยยิ้มกระจ่างใส ออกจะดีกว่าที่เคยมา และสตรีอีกนางอยู่ด้านหลัง เป็นบุตรสาวขุนนางสักคนหนึ่ง ดูจากการแต่งตัวและเครื่องประดับ เจ้าของร้านขายผ้ามองปราดเดียวก็ทราบว่าเป็นผ้าที่ซื้อมาจากร้านของเขา ผ้ามีราคาย่อมเป็นผู้มีฐานะ เข้ามาก่อนเถิด เจ้าของเรือนเชื้อเชิญ สาวใช้ปลีกตัวไปนำถ้วยชามาเพิ่มให้ คนที่ดูแปลกตาหันมามองเขา ฉูเฟิงเจ้ารู้สึกคุ้น สักพักก็นึกออก คุณหนูกวน ใช่หรือไม่ เพราะเป็นลูกค้าประจำ และเป็นหนึ่งในหมู่ผู้สร้างเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดของร้าน เขาย่อมเคยพบผ่านช่องมองที่ห้องด้านหลังของร้าน แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่เคยพบเขามาก่อนเลยก็ตาม กวนหยูถิงกระพริบดวงตาใส จ้องกลับและพบว่าไม่เคยพบเขามาก่อน นางจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัย ท่านรู้จักข้าหรือ เคยพบ ขอรับ เขารับคำ นางคือบุตรสาวของเสนาบดีกวนเฉิน เป็นหนึ่งในสตรีชั้นสูงที่สูงส่งยิ่ง เขาจึงกล่าวอย่างเคารพ ทว่าก็ไม่ได้นอบน้อมจนเกินควร ข้ามีนามว่าฉูเฟิงเจ้า เจ้าของร้านผ้าสกุลฉู เคยได้พบคุณหนูที่ร้านครั้งสองครั้งขอรับ ฝ่ายนั้นก้าวมายืนข้างอาจารย์ มองอย่างสนใจ เดิมทีเมื่อรายงานว่าเขามา อาจารย์ได้บอกก่อนแล้วว่าเขาเป็นสหายของกู่จิ้นอัน คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเจ้าของร้านผ้าสกุลฉู ที่จวนนางใช้บริการเป็นประจำ เจ้าของร้านผ้าสกุลฉูหรือ เพิ่งเคยพบกันครั้งแรกเลย เข้ามาสิ นางทำราวกับว่าที่นี่เป็นเรือนตนเอง ฉูเฟิงเจ้ายังสับสน พอหันมองหวังลี่ถิงก็ยิ้ม นางมาขอให้ข้าสอนปักผ้า เรียกเขาว่าอาจารย์ ท่านไว้ใจได้ เขากระซิบถาม นางรู้เรื่องท่านหรือไม่ น่าจะพอรู้ เพราะมาอยู่ด้วยกันบ่อยครั้ง เวลานางปักผ้าก็ได้เห็น หากนางแวะไปที่ร้านสกุลฉู น่าจะพอรู้ว่าผ้าที่ขายเป็นลายแบบเดียวกัน อาจพอรู้แต่ไม่กล้าถาม หรือจะรอให้นางเล่าเองมากกว่า และฝ่ายนั้นก็ไม่ได้ไปพูดให้คนนอกฟัง จนเกิดข่าวลือไม่ดี เห็นควรว่าไว้ใจได้ เมื่อเข้ามาในลำดับแรก ก็มองเห็นโต๊ะซึ่งมีผ้าปักค้างเอาไว้วางอยู่ เขาเพียงเหลือบมอง แต่ก็สามารถตัดสินได้ในทันทีว่าผ้าปักผืนไหนเป็นฝีมือของใคร อาจกล่าวได้ว่าเป็นความแตกต่างของฝีมือ ทว่าเขาไม่ได้พูดให้เกิดความอับอาย ก่อนหันไปสนใจคนบนเตียงที่ยังนอนหลับ ร่างกายซูบผอมลงจากคราวที่แล้ว แต่จะโทษใครได้ ในเมื่อเขาไม่สามารถกินอาหารได้อย่างคนปกติ ทุกวันนี้เขาอยู่ได้ด้วยยาที่หมอจ่ายมาเท่านั้น หลังจากนอนหลับมาหลายเดือน แต่ร่างกายยังคงดูดีเช่นนี้ ก็ควรชื่นชมคนดูแลอย่างหวังลี่ถิง หางตาเขายังมองเห็นเจ้านกสีฟ้าหลันเซอร์ที่ไม่ได้ไปหากันนาน ดูเหมือนว่าจะอยู่ติดเรือนเฝ้าภรรยาไม่ยอมไปไหน เขาเป็นอย่างไรบ้าง หวังลี่ถิงยืนอยู่ด้านหน้าเขาเล็กน้อย นางยิ้มขณะตอบ ท่านหมอกล่าวว่าร่างกายของเขายังอยู่ในเกณฑ์ดี พร้อมที่จะตื่นตลอดเวลา แม้ว่าหมอจะกล่าวเช่นนั้น หวังลี่ถิงก็รู้ในใจว่ามันอาจเป็นเพียงคำปลอบโยน ทว่ารู้ทั้งรู้อยู่เต็มอก นางก็ยังเต็มไปด้วยความหวัง ฉูเฟิงเจ้าไม่กล่าวตัดความหวังนั้น กวนหยูถิงที่นั่งลงถัดออกไปก็เหลือบมองเช่นกัน นางมาที่นี่หลายต่อหลายครั้ง และเพราะอาจารย์ของนางต้องอยู่เฝ้าสามีตลอดเวลา พวกนางจึงเรียนกันในห้องนี้ นางย่อมได้เห็นสิ่งที่อาจารย์กระทำต่อคนที่นอนอยู่บนเตียงอย่างทุ่มเท ความรู้สึกอันลึกซึ้งนั้นคือความนับถือในหัวใจ ความอาทรที่ได้เห็นอย่างชัดเจน แม้กระทั่งบางครั้ง นางก็ถูกขอให้ออกไปด้านนอก นั่งอยู่ที่ศาลาด้านหน้าพร้อมของว่าง รออยู่เช่นนั้น เพื่อไม่ให้เห็นภาพอันอุจจาตา นั่นคือการทำความสะอาดทั้งร่างของคนป่วย ยามที่เขาปลดทุกข์ออกมาโดยไม่รู้ตัว ภายหลังนางก็เลี่ยงช่วงเวลานั้นเสียเองอย่างรู้งาน ใครก็ว่าไม่มีหวัง ทว่าอาจารย์ยังเปี่ยมไปด้วยความหวัง สตรีเช่นนี้หายาก หัวใจนางจึงนับถืออาจารย์อย่างยิ่ง สาวใช้ยกถ้วยน้ำชาเข้ามาวางให้บนโต๊ะ ผ้าปักที่ทำค้างเอาไว้ก็ถูกเก็บไปวางไว้อีกด้าน แม้จะรู้สึกกระดากอายที่ต้องนั่งอยู่ด้วย ทว่ากวนหยูถิงก็นั่งอยู่เช่นนั้น เพราะอาจารย์ไม่ได้ไล่ บางทีอาจเพราะหมายจะให้นางเป็นเพื่อน ไม่ให้คนอื่นมองว่าอยู่กับชายอื่นเพียงลำพัง กวนหยูถิงก็ปั้นหน้านิ่งนั่งอยู่เช่นนั้น ในใจอยากรู้เช่นกันว่าฉูเฟิงเจ้าจะสนทนาเรื่องใด พี่สะใภ้รู้เรื่องผ้าปักของร้านสกุลซ่งหรือไม่ ฉูเฟิงเจ้าเอ่ยถาม หวังลี่ถิงพยักหน้า เหลือบมองลูกศิษย์ของตน หยูถิงเล่าให้ฟังอยู่บ้าง ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมใช่หรือไม่ ขอรับ ค่อนข้างกระทบกับร้านสกุลฉูอยู่ไม่น้อย ผู้คนสนใจผ้าปักร้านนั้นมาก ยอดตกลง แม้ว่าผ้าจะขายได้ ก็อาจไม่ได้ราคาดีเหมือนเดิม ท่านจะให้ข้าลดราคาผ้าลงหรือไม่ กวนหยูถิงได้ฟังพอจับใจความได้ นางไม่ใช่คนโง่ เท่านี้ก็รู้ว่าเรื่องเหล่านั้นสอดคล้องกัน ข้อที่เคยสงสัยก็กระจ่าง วันแรกที่นางเดินทางมาถึง ยังจำผ้าที่อาจารย์ปักค้างเอาไว้ได้ หลายวันก่อนผ้าผืนนั้นไปปรากฏในร้านผ้าสกุลฉู นางมีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ และการมาเยือนของฉูเฟิงเจ้าก็ยืนยันเรื่องนี้ อาจารย์ของนางก็คือสตรีเจ้าของเรื่องเล่าที่น่าสงสารคนนั้น หวังลี่ถิงเหลือบมองสตรีข้างกายเพียงครู่เดียว ฝ่ายนั้นไม่ได้แสดงท่าทีตกใจ เป็นอันยืนยันว่าคงจะพอรู้อะไรมาก่อนแล้ว นางจึงเอ่ยปากตอบฉูเฟิงเจ้าไป ไม่ต้องลดราคาหรอก ขายเท่าเดิมต่อไป คนอาจไม่ซื้อ ฉูเฟิงเจ้าเป็นพ่อค้า แม้เขาจะเชื่อในคุณค่าของผ้าปักลายของพี่สะใภ้ ทว่าเมื่อคู่แข่งที่ขายของที่คนเชื่อว่ามีคุณภาพพอกัน ในราคาที่ถูกกว่า คนก็อาจจะแห่ไปซื้อของฝั่งนั้น การขายย่อมทำได้ยากขึ้น ทว่าเจ้าของสินค้ายังคงยิ้ม ของมีคุณค่าก็ต้องมีราคา เราจะลดราคาได้อย่างไร แต่จะขายได้ช้าและน้อยลง เขาเตือน นางยิ้มขณะที่มองเขา ท่านคิดว่าผ้าร้านสกุลซ่งจะขายดีไปได้นานแค่ไหน จะขายดีได้ตลอดไปหรือไม่ คำถามนี้ตอบยาก ไม่ใช่แค่ฉูเฟิงเจ้าเท่านั้น ที่ไม่รู้ว่าควรจะตอบอย่างไร แม้แต่กวนหยูถิงก็นิ่งไปเช่นกัน ผ้าร้านสกุลซ่งจะได้รับความนิยมนานแค่ไหน ไม่มีใครบอกได้ แต่ถ้าผ้าของนางสามารถทำให้เกิดโชคดี จากคำอวยพรของพระพุทธองค์จริง แม้ความนิยมจะลดน้อยลง ก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายไป หวังลี่ถิงมองดูก็รู้ว่าแต่ละคนคิดอย่างไร นางจิบชาอย่างใจเย็นแล้วกล่าวเสริม ผ้าปักลายจะขายดี ก็เพราะเรื่องเล่าที่ว่าใช้แล้วโชคดี เวลาจะพิสูจน์เองว่าโชคดีนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ พี่สะใภ้หมายถึง ท่านไม่เชื่อ ผ้าร้านสกุลซ่งขายให้คนชนชั้นสูงใช่หรือไม่ ต่อให้นางขายผ้าปักลายราคาถูกกว่าร้านสกุลฉู ก็ยังนับว่าอยู่ในราคาที่สูง แต่ว่าเรื่องเล่าความโชคดีของผู้ครอบครอง มันออกจะไม่สอดคล้องกัน อย่างเช่น บางคนกล่าวว่าหลังจากครอบครองผ้าแล้ว ก็พบถุงเงินตกในตลาด หรือตื่นเช้าขึ้นมาก็มีคนเอาของมาผูกไว้ที่หน้าประตูบ้าน อยู่ๆก็มีฟืนกองในลานบ้าน คนฟังพยักหน้า นี่คือเรื่องเล่าที่พวกเขาเคยได้ฟังแล้ว มันเป็นเรื่องเล่าที่โด่งดังของผู้ที่ได้ครอบครองผ้าปักลายจากร้านสกุลซ่ง โดยเฉพาะกวนหยูถิงย่อมรู้ดี และคุ้นเคยที่สุด เพราะนางเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟังด้วยตัวเอง และนางก็ไม่ทันได้พบว่าอะไรที่แปลกไปในเรื่องเล่านี้ หวังลี่ถิงเห็นพวกเขายังไม่เข้าใจก็ยิ้ม อธิบายอย่างใจเย็น
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ